เอาละครับมาแล่รายละเอียดกันนะครับ ข่าวแรกครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมทางการเลือกรองประธานสภาและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกแล้วก็มีการชี้แจงการจัดกิจกรรมในรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะครับ เมื่อวันที่หกมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มีการจัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับวาระการประชุมสมาชิกสภานะครับสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ทำการเปิดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารนะครับโดยมีนายมิตรแก้วประดิษฐ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุม ซึ่งก่อนที่จะเริ่มระเบียบวาระการประชุมประธานก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบนะครับว่า หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับนางเครือวันนุชูชัยที่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ สอง แจ้งการลาออกจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาทั้งสามท่านได้แก่นายสุวัสดิ์นิยมเดชาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตหนึ่งสทิงพระ นายนราเดชคำทับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตสามเมืองสงขลา นายอดุลทรงดวงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตสองรัตภูมินะครับ การเลือกรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสองท่านแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ สำหรับระเบียบวาระการประชุมก็มีดังต่อไปนี้นะครับระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบระเบียบวาระที่สองเรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ระเบียบวาระที่สามญัตติขออนุมัติโครงการจ่ายเงินสะสมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระเบียบวาระที่สี่ญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระเบียบวาระที่ห้าญัตติการรายงานผลการดำเนินงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระเบียบวาระที่หกเรื่องอื่นๆณห้องประชุมสมาชิกนะครับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ สำหรับบรรยากาศในการประชุมในครั้งนี้นะครับระเบียบวาระก่อนการประชุมก็ได้มีการเลือกรองประธานสภาแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับแทนตำแหน่งที่ว่างลงก็สืบเนื่องจากนายสุวัสดิ์นิยมเดชารองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายนราเดชคำทับสมาชิกสภาเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอเมืองสงขลาแล้วก็นายอดุลทรงดวงสมาชิกสภาเขตเลือกตั้งสองนะครับอำเภอรัตภูมิได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาซึ่งก็ได้เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสิ้นสุดลงนะครับ โดยที่ประชุมก็ได้มีมติแต่งตั้งนายประสิทธิ์ช่วยชูสกุลเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาแทนนายสุวัสดิ์นิยมเดชานะครับ พร้อมทางมีการแจ้งการจัดกิจกรรมที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะมีการจัดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับอาทิเช่นการจัดแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสงขลาลีกนะครับในวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การแข่งขันกีฬาอบจ.คัพภาคใต้ครั้งที่สิบสี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาใช้ชื่อว่าประตูภาคใต้เกมนะครับณจังหวัดชุมพรระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในส่วนของการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับการประกอบด้วยการรับรองรายงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาครับ การขออนุมัติโครงการจ่ายเงินสะสมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้รับโอนโรงเรียนเกาะแตวพิทยาสันมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาแล้วก็จะทำการเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของภาพรวมของโรงเรียนยังไม่พร้อมนะครับสำหรับการใช้งานได้จึงจำเป็นที่จะต้องนำเงินสะสมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับจำนวนสี่สิบล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยบาทนำมาพัฒนาตามแผนงาน แล้วก็งานที่นำมาเบิกจ่ายในครั้งนี้นะครับได้สามแผนงานก็คือแผนงานการศึกษาประกอบด้วยงานระดับมัธยมศึกษา แผนงานการศาสนาประกอบด้วยวัฒนธรรมและนันทนาการแล้วก็งานกีฬานะครับแล้วก็แผนงานอุตสาหกรรมและก็โยธาประกอบด้วยงานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับอุตสาหกรรมและการโยธานะครับ ในส่วนของการขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำสั่งชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในส่วนของแผนงานอุตสาหกรรมและงานโยธางานก่อสร้างพื้นฐานตั้งงบประมาณไว้เท สามสิบห้า ล้านบาท พร้อมทางรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากันนะครับ ก็การมีการเตรียมการกันเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชม